ครับวันนี้มารีวิว ข้าวกอขอแปดเจ็ดครับ โน้มรวงแล้วก็มี โน้มรวงแล้วออกรวง ออกรวงมีอยู่ นะที่ออกรวงแล้ว เมื่อต้นต้นเดือน ต้นเดือน ตุลา นี่ครับ เข้าเข้าเข้าเตี้ย เข้าพันเตี้ยกขอแปดเจ็ด เดี๋ยวไปดูด้านหนึ่งเนาะ ครับอันนี้ก็เพิ่งจะออกรวง ยังไม่ออกก็มีอันเนี้ย คือแบบว่าแถวนี้เป็นเป็นเพลี้ยครับ เป็นเพลี้ยหนักเลย ฉีดยากำจัดแมลง กำจัดเพลี้ยไป ห้ารอบ เนี่ยเฉพาะ เฉพาะแถวนี้เนี่ย ห้ารอบ ฟื้นขึ้นมาก็ ออกรวง นี่ ยังไม่ออกก็มี ไอ้ที่โน้มโน้มรวงแล้วก็มี เนี่ยนะ นี่ก็โน้ม ก้มแล้วโน้มรวง นี่ครับ นี่นะ นี่โน้มรวง ก็เมล็ดก็ งามอยู่ครับ ต้นต้นเตี้ย อันนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบเซนได้เนี่ย โอ้ วันนี้ก็ ใช้ได้นะใช้งามพองาม แต่ถ้าไม่ไม่เป็นเพลี้ยเนี่ย ดีกว่านี้ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันน่าจะสูงกว่านี้นะ ครับนี่ นี่ นี่ตัวนี้เพิ่งจะออกรวงกัน ไอ้ที่โน้มรวงแล้วก็มี ไอ้ต้องสูงกว่านี่สูงกว่า เมื่อกี้ แต่มา แห่งนี้ก็เตี้ยกว่าอีกนี่ <laughs> ออกรวง ตากเกสรอยู่ครับ ข้าวตากเกสร สังเคราะห์แสง นี่ครับ ต้นเตี้ย คือแบบ จุดนี้ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ ต้นเตี้ยกว่า มาแค่หกสิบเซนมั้งนี่ รวงก็สร้างกว่า ต้นสั้นเนาะ ข้างบนนั้นยาวกว่า อันนี้แปลงนี้ก็ สูงกว่าอีก ครับ นอนประมาณ เดือนพฤศจิกาครับ ได้เกี่ยว เนี่ย อันนี้ต้น อันนี้เพิ่งออกรวงนะอันที่ยังไม่ออกก็มี อันนี้โน้มรวงแล้ว โอ้ไม่ไม่ค่อยเสมอกัน ข้าวนาหยอดก็เป็นอย่างนี้นะครับทุกปี ครับ วันนี้ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ครับ ครับ